โอเรียน่า ข้ารักเจ้านะ
ฉันสัญญาว่าจะไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกใครแน่นอน
นี่แน่สัญญาแล้วนะว่าจะไม่บอกใครนะ
อืม แน่นอนสิ
พวกไซเรน มีสมองคิดได้แค่นี้เองเหรอ จะทำอะไรไม่ดูตัวเองเอาซะเลย
จะปลอมตัวเป็นมนุษย์เหรอ น่าสนุกดีนี่ แต่อย่าลืมสิ ต้นกำเนิดแกมันก็เป็นได้แค่สัตว์ประหลาดใต้น้ำที่ทำเงินให้พวกฉัน ยังไงซะพวกฉันก็เหนือกว่าแกอยู่ดีนี่
อย่างน้อยแกก็ทำเงินให้พวกฉันได้ นั่นเป็นประโยชน์อย่างเดียวที่แกทำได้ในตอนอยู่ถิ่นของพวกฉัน
เสียงอะไรน่ะทำไมมันดังขนาดนี้เนี่ยโอ้ยลงไปดูหน่อยแล้วกัน อย่าบอกนะท่านพี่อัลฟาทำอะไรแปลกๆอีกแล้วน่ะเอ้ยตายสิเอ่อท่านพี่ซีโฟล่าเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ
เออ เออเออคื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 องี้ไงถ้าจะ
เหมือนพอเดาได้
ถ้าถ้าพี่อัลฟาอัลฟาอธิบายได้นะคือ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 เออฮ่าฮ่าฮ่า
อ่า ไม่ว่าท่านพี่อัลฟาเรื่องนี้ข้าไม่รู้ข้าไม่เกี่ยวโชคดี
อ่า อ่า
ทำไมข้ายังฝันแต่เรื่องเดิมๆกันนะ เป็นความฝันที่ไม่ค่อยเข้าใจเลย คนในความฝันคนนั้น เขาเป็นใครกันแน่ สรุปข้าเป็นใครมาจากที่ไหนกันแน่นะ
โอเรียน่านอนแล้วยัง
เสียงคุ้นๆเหมือนเซเซอ๋ออ๋อยังนะมีอะไรเหรอ
คือหนูจะถามว่าเห็นของหนูไหม ที่เป็นกระจกอะ
เออกระจกเหรอ ลองหาดีๆยังอ่ะในห้องตัวเองอะไรเงี้ย
ก็หนูหาไม่เจอ
อ่า
อะ
จะให้ช่วยหาไหมล่ะเออแล้วจำได้หรือเปล่าล่ะว่าล่าสุดวางไว้ที่ไหนน่ะ
หนูจำไม่ได้
อ๋องั้นก็ไปหาที่ห้องเราก่อนแล้วกันเออแล้วก็ค่อยไปที่ห้องท่านพี่อัลฟาน่ะ
อันฟ้าเยอะ
อ๋อฮะรีบไปรีบหาดีกว่าเดี๋ยวท่านพี่ดุข้าไม่รู้ด้วยนะ
น่ากลัว